โอ้ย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 
ผมพาท่านมาชมนะครับขบวนขันหมาก เจ้าบ่าวหล่อนะครับชื่อเฮียเพ้ง เจ้าสาวชื่อเบสนะครับดูนะครับขันหมากโอ้โหมีท่านดู เห็นไหมครับดู มีสร้อยคอมีโอ้โหตังเป็นปึงๆเลยท่านดูสิครับ มีพระมีเดี๋ยวดูนะครับมี รถยนต์ด้วยนะครับเห็นไหมครับ โอ้สุดยอดจริงๆเลยนะครับดูครับโอ้โห ขบวนขันหมากนะครับ ตรงนี้เทศบาลเมืองบ้านสวนนะครับ เห็นไหมครับดูโอ้โหแขกเรือผู้หลักผู้ใหญ่มากันเยอะเลยนะครับวันนี้ นี่คุณตอยก็มานะครับโอ้โห ก็หบดีเมืองชน ดูนะครับ สุดยอดจริงๆเลยครับ นะครับตอนนี้ก็มาถึงที่จะ เข้าไปรับเจ้าสาวอยู่นะครับดูครับ ขบวนขันหมากดูเห็นไหมครับเด็กๆน่ารักมากเลยนะครับดู เจ้าบ่าวชื่อเฮีย เพ้งนะครับแต่เด็กคนนี้ชื่อเม้งนะครับดูครับ เหมยนะครับคนนี้ชื่อเหมย มีเจ้าบ่าวนะครับเจ้าบ่าวหล่อมากเลยครับดู
เรียนเชิญเลยนะครับเรียนเชิญทางด้านนี้เลยนะครับ
เหมย
ขณะนี้นะครับขบวนขันหมากนะครับก็ได้เข้าสู่ช่องพิธี
นี่เจ้าบ่าวนะครับเจ้าบ่าวหล่อมากเลยนะครับดูครับ
วันนี้เป็นวันมงคลนะคะ
ด่านแรกนะครับ ประตูเงินประตูทองนะครับ
ขอภาพเปิดคำถามสองซองนะคะ ขอภาพเปิดคำถามคนละสองซองนะคะ มีคำถามมาถามเจ้าบ่าวด้วยค่ะ เจ้าบ่าวคะ เบอร์โทรศัพท์เจ้าสาวเบอร์อะไรคะ
เขาบอกว่าเบอร์อะไรเขาเปลี่ยนบ่อยนะให้จำว่าเขาชอบแค่168ลงท้ายด้วย
เอาเจ็ดตัวหน้าค่ะ
อันนี้เป็นความจริงไหมครับ
บอกใบ้ไหมคะ บอกใบ้ถ้าบอกใบ้สามตัว เพิ่มอีกสองซองนะ
เราจ่ายไปเลย6ซองแล้วก็ไม่บอกใบหมดเลยแล้วกัน
ได้นะคะ
ได้ได้ได้
ยินดีค่ะ
เราอย่าไปพูดเสียงดังเดี๋ยวเขาจะได้ยินประตูหลังเขาจะได้ยินนะครับเราอย่าเพิ่งไปพูดเสียงดัง
ดีค่ะ วันนี้ก่อนจะไปเจอพี่สาวหนูขอคำถามหนึ่งคำถามค่ะ เป็นคำถามง่ายๆนะคะ เจ้าสาวใส่รองเท้าไซส์อะไรคะ
ถ้าตอบเป็น XL ได้ไหม XL XL อันนี้หุ่นเจ้าสาว ฮะ ไซส์นี่56เอาไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เอารองเท้าโอเคโอเค แต่ไม่ใช่49แน่นอน34 34 38 40 40 ปกติเจ้าสาวจะเป็นคนซื้อให้ผมตลอดเลยอ่ะผมไม่เคยไปซื้อเลยใช้เงินแก้ปัญหาเลย
อันนี้เล่าหรืออวดครับเจ้าบ่าวเล่าใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ใช่ครับ เอ้ย จริงเหรอ อันนี้ US หรือว่า อเมริกาหรือ US เนี่ย ถ้าตอบ7คือ จริงป่ะ เหรอ36ฮะ39เฮ้ยอย่างนี้เราประหยัดนะอันนี้เราประหยัดไป นี่ถ้าให้พี่ตั้งแต่56นี่หาไปแล้ว
ค่ะสวัสดีค่ะ ด่านนี้ไม่ได้ผ่านไปง่ายๆนะคะเพราะว่ารู้จักกับเจ้าสาวมานานมาก
งั้นเราจะเดินอ้อมเลย
ก็ด่านนี้นะคะก่อนที่จะไปผ่านด่านขอค่าผ่านด่านก่อนหนึ่งซองก่อนค่ะก่อนที่จะเปิดเกม
เรา แค่เราไม่ไปขัดที่ใครที่ร้านเราจะไม่เคืองกันนะ
ค่ะขอบคุณค่ะ ค่ะเกมนี้นะคะเป็นเกมที่อ่ะบอกก่อนเจ้าบ่าวชอบเจ้าสาวมานานหรือยังคะ
นานแล้วนานแล้วนานแล้วเขาไปปรึกษาตลอดเลยใช่ไหมเขาไปปรึกษา
เป็น เป็นระยะเวลานานเนาะ
เขาไปปรึกษามานานยัง
รู้จักเจ้าสาวเป็นอย่างดีใช่ไหมคะ
เกือบดี
วันนี้มีรอยยิ้มมาให้ ให้เลือกว่ารอยยิ้มไหนเป็นรอยยิ้มของเจ้าสาว ในนี้มี4รูปเลือก3รูปเลือกผิด1ซอง
ยังพอใช่ไหมครับ โอเคโอเคโอเค
เลือกผิด1ซองค่ะ รอยยิ้มไหนคะเอารอยยิ้มแรกก่อน เอาเลือกค่ะ 1
นี่ตัด ได้ปะ ตัด
ให้เลือก
เอาเลือก
อันที่ใช่ที่สุด
โอ้ยอย่าเพิ่งไปยัดในนั้นสิ
3รอยยิ้ม
โอเคโอเคโอเค
พร้อมนะ
ได้จ้ะ
1ถูก รอยยิ้มที่2ค่ะ2ถูกค่ะรอยยิ้มที่3รอยยิ้มไหนคะ ถูกค่ะก็งั้นถ้าถูกก็ขออีกคนละ2ซองค่ะ
เพราะแต่จริงๆงั้นก็ทายผิดก็ได้
ขอบคุณค่ะ
และในขณะนี้นะครับขบวนขันหมากของฝ่ายเจ้าบ่าวนะครับ ก็ได้ผ่านนะครับ ประตูเงินประตูทองทุก ๆ ประตูเรียบร้อยแล้วนะครับกำลังเข้าสู่ห้องพิธีนะครับ หลังจากที่ท่านผู้ใหญ่นะครับ รวมถึงคุณพ่อคุณแม่
แขกเหลือเยอะเลยนะครับดูครับ
โดยเฒ่าแก่นะครับ หรือผู้ใหญ่ทั้งสองฝ่ายนะครับ วันนี้ก็ได้รับเกียรติจากคุณอาทรคุณนฤมลวงวีรธรและคุณสุรชัยคุณสิริมาชัยตระกูลทองนะครับ ให้เกียรติเป็นเฒ่าแก่ของฝ่ายเจ้าบ่าวและเจ้าสาวนะครับ
และในขณะนี้เมื่อทางว่าที่เจ้าบ่าวนะคะ และขบวนขันหมากมาถึงแล้ว เดี๋ยวเชิญถ่ายภาพที่ระลึกกับครอบครัวของทางฝ่ายเจ้าสาวพร้อมกับท่านเฒ่าแก่ของทางฝ่ายเจ้าสาวก่อนนะคะ สำหรับญาติผู้ใหญ่ของทางฝ่ายเจ้าสาวนะคะ เมื่อเข้ามาในห้องพิธีแล้ว สามารถที่จะนั่งเก้าอี้ที่เราจัดเตรียมไว้ให้ได้เลยนะคะ จะนั่งอยู่ที่โโซนฝั่งซ้ายมือช่วงพิธีการนะคะ แล้วก็อยากให้บ่าวสาวมองลงมา คุณพ่อคุณแม่ของทั้งสองครอบครัวมองลงมา แล้วก็เห็นใบหน้าเห็นรอยยิ้มของทุกๆท่านชัดเจนนะคะ เพราะฉะนั้นอาจจะขอความกรุณาค่ะจากแขกผู้มีเกียรติที่นั่งอยู่ที่โซนของโต๊ะจีนตรงนี้นะคะ อาจจะขยับมาทางด้านหน้าเวทีสักนิดนึงค่ะ เป็นเกียรติแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับเจ้าบ่าวเจ้าสาวที่กำลังจะประกอบพิธีกับการเริ่มต้นชีวิตครอบครัวนะคะ ตามขนบธรรมเนียมประเพณีนั่นเองค่ะ
เรียนเชิญนะครับเรียนเชิญทุกท่านเลยครับ คุณนฤมลคุณวีรธรเป็นสองท่านแรกนะครับเรียนเชิญบนเวทีนะครับ คุณอาทรนะครับเรียนวันนี้ให้เกียรติเป็นอย่างยิ่งกับงานเลยนะครับ ท่านเป็นประธานบริหารนะครับ ของเครือแหลมเจริญซีฟู้ดสาขาระยอง และเป็นประธานมูลนิธิสว่างพรกุศลจังหวัดระยองเมืองอมเสียงตัวนะครับขอเรียนเชิญนะครับ
ขอเสียงปรบมือให้กับทั้งสองท่านด้วยนะคะ
สำหรับท่านลำดับที่2นะครับเรียนเชิญคุณพ่อคุณแม่นะครับฝ่ายเจ้าบ่าวนะครับเรียนเชิญคุณพ่อทานใจแซ่ตั้งคุณแม่นิพาแซ่ตั้งขอเรียนเชิญทั้งสองท่านบนเวทีนะครับขอเรียนเชิญเลยนะครับ
ขอเสียงปรบมือเป็นกำลังใจให้กับคุณพ่อคุณแม่ด้วยนะคะ
เรียกได้ว่าถ้าไม่มีสองท่านนี้เจ้าบ่าวก็ไม่มีวันนี้นั่นเองนะครับเป็นสองท่านที่
เสียงปรบมือให้กับท่านอดีตผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำกระทรวงแรงงานขอเสียงปรบมือต้อนรับท่านสุรชัยค่ะ ท่านสุรชัยชัยตระกูลทองพร้อมด้วยภรรยาค่ะคุณสิริมาชัยตระกูลทองขอเสียงปรบมือให้กับทั้งสองท่านเรียนเชิญท่านทั้งคู่ด้านบนเวทีค่ะ
สำหรับคุณสิริมาชัยตระกูลทองนะครับเป็นประธานวิหารเหมือนฟ้าเขากิเลนศรีราชาด้วยนะครับวันนี้ก็ได้รับเกียรติเป็นเกียรติให้กับงานมากๆนะครับ
ลำดับต่อไปนั่นคือกำลังใจของทางว่าที่เจ้าสาวของเรานะคะ ขอเสียงปรบมือต้อนรับคุณพ่อธนโชติวรพงษ์ค่ะพร้อมด้วยคุณแม่ ลักษณาแสนสุขขอเสียงปรบมือให้กับคุณพ่อคุณแม่และเรียนเชิญคุณพ่อคุณแม่ทางด้านบนเวทีค่ะ
เรียนเชิญเลยครับ
วันนี้บุคคลสำคัญของว่าที่เจ้าบ่าวว่าที่เจ้าสาวพร้อมหน้าพร้อมตากันด้านบนเวทียังขาดไหมคะคุณหมอ
เป็น สำคัญเลยครับสำคัญที่สุดของงาน
ใช่ไหมคะ เวทีดีกว่าค่ะ
เตรียมงานกันมาร่วมปีนะครับเรียนเชิญคุณสมยศแซ่ตั้งนะครับคุณเพงนะครับเรียนเชิญบนเวทีได้เลยนะ
ปรบมือเป็นกำลังใจให้กับว่าที่เจ้าบ่าวของเราด้วยค่ะ ไหนใครเป็นกำลังใจให้เจ้าบ่าวนะคะส่งเสียงเมื่อสักครู่อีกสักทีค่ะขอส่งเสียงกำลังใจหน่อยค่ะโอ้โห
มีทั้งปรบมือแล้วก็โห่ร้องด้วยนะครับ
แสดงความยินดีใช่ไหมคะ
แสดงความยินดีครับมีเป็นรอยยิ้มที่เหนื่อยแต่มีความสุขนะครับดูหน้าเจ้าบ่าวนะครับ
เป็นความตั้งใจค่ะ
ครับ
เมื่อว่าที่เจ้าบ่าวขึ้นไปแล้วนั่งข้างๆกับคุณพ่อคุณแม่ของทางฝ่ายว่าที่เจ้าบ่าวเลยนะคะ ถูกต้องแล้วค่ะ เมื่อคนสำคัญพร้อมแล้วยังขาดของสำคัญใช่ไหมคะคุณหมอคะ
ใช่ครับของสำคัญนะครับ วันนี้ก็ที่มีขบวนตั้งกันมานะครับ มีผู้ใหญ่และเพื่อนๆให้เกียรติร่วมตั้งขบวนขันหมากมานะครับ ต่อไปก็จะเป็นการเชิญสินสอดทองมั่นนะครับ เข้าสู่บริเวณพิธีนะครับเรียนเชิญนะครับ
ซึ่งจะประกอบไปด้วย ในวันนี้นะคะสินสอดทองมั่นของมงคลต่างๆค่ะจะเริ่มต้นนะคะ ด้วยแหวนมั่นซึ่งเป็นสัญลักษณ์นะคะที่จะติดนิ้วนางข้างซ้ายของเจ้าบ่าวเจ้าสาวไปตลอดชีวิตแล้วข้างๆกันที่เจ้าหน้าที่ของเราถือไป
ครับ
จะต้องมีส้มมงคลด้วยเหรอคะคุณหมอคะ
ครับเป็นส้มเช้งนะครับ เราจะอาจจะแปลกใจว่าเอ๊ะปกติไหว้เจ้าอย่างที่เราคุ้นเคยจะเป็นส้มนะครับ แต่สำหรับงานแต่งงานจะใช้ส้มเช้งนะครับ
ค่ะ
ความหมายของส้มเช้งก็คือกำเช้ง คือน้ำจิตน้ำใจการประสาน จากสองใจสองครอบครัวเป็นหนึ่งใจหนึ่งครอบครัวนั่นเองนะครับ
ใช่ค่ะเหมือนกันกับการสมรสในวันนี้นะคะเราจะรวมสองครอบครัวต่อไปก็จะเป็นครอบครัวเดียวกัน
ใช่ครับ เหมือนที่คนไทยเราคุ้นเคยกันว่าเป็นทองแผ่นเดียวกันนั่นเองนะครับ
ใช่ค่ะ
ต่อไปก็จะเป็นทองนะครับ ทองคำแท่งและทองรูปพรรณรวมถึงเงินสดนะครับ ที่เจ้าบ่าวเตรียมมาเป็นสู่ขอตามธรรมเนียมเพื่อเป็นเกียรติกับเจ้าสาวในวันนี้นะครับ จะเห็นว่ามีป้ายทะเบียนรถนะครับ เป็นป้ายประมูลนะครับ ที่เจ้าบ่าวตั้งใจเตรียมไว้เป็นของขวัญให้กับเจ้าสาวด้วยนะครับ
โอ้เรียกว่าเตรียมความพร้อมอย่างที่คุณหมอบอกจริงๆนะคะว่าเตรียมความพร้อมกันมาเป็นแรมปี
แรมปีเลยครับ
เพื่อให้เกิดความสมบูรณ์ที่สุดของงานในวันนี้นะคะ และจริงๆแล้วทั้งหมดที่วางเอาไว้ทางด้านหน้าเวทีเนี่ยนอกจากจะเป็นการเตรียมความพร้อมนะคะให้ครอบครัวฝ่ายหญิงได้รับรู้รับทราบและมั่นใจแล้วนี่คือ
มาเป็นตัวแทนของคุณพ่อคุณแม่ในการเจรจาสู่ขอนะครับ ลำดับต่อไปขอเรียนเชิญคุณอาทรวงศ์วีรธรนะครับ ประธานบริหารแหลมเจริญซีฟู้ดสาขาระยอง และประธานมูลนิธิสว่างพรกุศลจังหวัดระยอง เป็นเฒ่าแก่หรือเป็นผู้ใหญ่ฝ่ายเจ้าบ่าวในการสู่ขอขอเรียนเชิญครับ
สวัสดี แขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ วันนี้เป็นวันดี วันมงคลฤกษ์งามยามดี ก็วันนี้ ได้รับเกียรติจาก คุณเพ้งให้มาทำให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีสู่ขอ น้องเบส ไม่ทราบว่าฝ่ายเจ้าสาว มีความขัดข้องอะไรไหมครับ
เมื่อฝ่ายเจ้าสาวได้ยินแบบนี้ขออนุญาตเรียนเชิญท่านเฒ่าแก่ของทางฝ่ายเจ้าสาวนะคะท่านสุรชัยชัยตระกูลทองค่ะได้ให้เกียรติกล่าวตอบรับค่ะเรียนเชิญค่ะ
ครับก็ขอกราบเรียนท่านเฒ่าแก่ฝ่ายชายพ่อแม่ฝ่ายชาย นะครับที่วันนี้ ได้ให้เกียรตินะครับแล้วก็นำคณะ ที่มากมายเหลือเกินหลายคนรวมทั้งสินสอดทองมั่น นะครับ มา สู่ขอหลานสาว ของผมก็คือเบส ก็คือธนภรเตชะจารุวงศ์ ซึ่งอากงอาม่าเขาก็เป็นชาวเตี้ยอันก็เสมือนเป็นหลานผมเหมือนกันของผมก็เป็นชาวเตี้ยอัน นะก็ไม่ติดขัดแล้วก็ถือว่าการนำขันหมากมาครั้งนี้ถือว่าเป็นเกียรติสมเกียรติจริงๆนะฮะอันนี้ก็ตบมือให้ทางฝ่าย
ขอเสียงปรบมือด้วยนะครับ
ฝ่ายชายคือสมยศ แซ่ตั๊งนะฮะ แล้วก็ น้อมรับด้วยความยินดี นะครับแล้วก็ฝาก หลานเบสไว้กับครอบครัว ทางสมยศ แซ่ตั๊งด้วยนะครับขอบคุณนะครับสวัสดีครับ
ครับขอเสียงปรบมือให้กับเถ้าแก่ฝ่ายเจ้าสาวด้วยนะครับ
เอาละค่ะและเมื่อเถ้าแก่ของทางฝ่ายเจ้าสาวและครอบครัวฝ่ายเจ้าสาวนะคะตอบรับและยินยอมแบบนี้แล้วนะคะว่าที่เจ้าบ่าวของเราคุณเพ้งค่ะหันไปไหว้ขออนุญาตสักนิดนึงค่ะเพราะว่าต่อไปเดี๋ยวเราจะต้องไปรับตัวว่าที่เจ้าสาวเข้ามาร่วมพิธีให้สมบูรณ์นั่นเองค่ะเอาละค่ะเดี๋ยวตอนนี้จะต้องขอให้ว่าที่เจ้าบ่าวนะคะมายืนทางด้านหน้าเวทีแล้วก็ขอกำลังใจจากทุกๆท่านเพราะว่าจะต้องทายใจแล้วค่ะว่าจะได้เจอตัวเจ้าสาวเนี่ยเจ้าสาวเขาจะอยู่ที่ไหนเจ้าสาวจะไปรอที่ไหน นะคะ นี่ค่ะ แล้วก็รับดอกไม้แห่งความรักนะคะ
ขอเสียงปรบมือเป็นกำลังใจให้เจ้าบ่าวอีกครั้งหนึ่งนะครับ เจ้าบ่าวจะได้ยิ้มอย่างหายเหนื่อยนะครับหลังจากที่เตรียมงานมานานเป็นรอยยิ้มที่มีความสุขนั่นเองนะครับ
ค่ะแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับเจ้าบ่าวของเราด้วยนะคะ ต้องไปรับตัวว่าที่เจ้าสาวเข้ามาร่วมพิธีให้ทันเวลาค่ะต้องทายใจกันหน่อยนะคะว่าอย่างที่เมื่อสักครู่คุณหมอบอกไว้ว่าเรามีจุดถ่ายภาพเยอะ
ได้ได้ได้
เจ้าบ่าวขึ้นหน้ามาอีกก้าวหนึ่งโอเคหันหน้ามาตรงนี้ครับ หันหน้าหันตัวมาเลยหันตัวมาเลย โอเคมองมาที่เจ้าสาวนะ
เป็นก้มมองมือไว้ก็ได้ครับก้มมองมือไว้ก้มมองมือไว้เหมือนไม่รู้อะไร
เหมือนยังไม่รู้ว่ามา
ไม่รู้อะไร
เหมือนยังไม่เห็นมันยังไม่เห็นยิ้มยิ้มมาด้วย ดีครับดีครับ
ยิ้ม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  ยิ้มดี โอเค
เข้าเลยนะ
พร้อมครับมา
ฉีกรูกลาง
ปูนพี่ขอพี่คีขอกลางเลยตรงนี้ได้ปะตรงนี้ได้ พี่คีได้ปะ
พี่ขอโทษเอาได้ยังเรียนไกล พร้อมครับ แต่คุณชยากรอ่ะไม่ได้นะตรงนั้น
คุณชยากรออก
โอเคคุณเพ้งก็ค่อยเดินอ้อมซ้ายตัวเองมาเลยครับ โอเค
อยากจะอยู่ในรูปสาวๆนะ
โอเคครับเดินเข้าไปใกล้ๆเลยเข้าไปใกล้โอเคเข้าไปใกล้อีกโอเค ดีครับ
ชิดเลยครับชิดอีกนิดนึง
ยิ้มยิ้มมองหน้ากันไว้
ค้างไว้ก่อนนะค้างไว้ก่อนนะครับ ขอเข้าใกล้นิดนึง พี่หยองขอลงแป๊บนึง
คุยกันได้นะคุยกันได้ไม่ต้องเก่งไม่ต้องเก่งแข็งเก่งไปหมดแล้ว
เจ้าสาวเอามือไปจับแก้มเจ้าบ่าวหน่อย
เป็นยังไงจะเหนื่อยไหม
ลองมือติดไปแล้ว
อันนี้คือ100
โอเค
โอเคทีนี้อ่านโน้มตัวเข้าหากัน
คุณเป็นขยับเข้าไปใกล้ๆครับสืบเท้าสืบเข่าเข้าไปใกล้กว่านี้เลยครับแนบๆเลยค่อมเข่าค่อมเข่าเจ้าสาวไปเลยโอเคเจ้าสาวเอาดอกไม้วางที่ตัก วางที่ตักตึ๊บโอเคแล้วก็ขอหนึ่งอ้อมกอดให้เจ้าบ่าวได้ไหม กอดกันเข้าไปกอดกันจริงๆเลยขยับเข้าตัวไปกอดกันจริงๆเลย
ขยับตัวเข้าไปขยับตัวใกล้ๆ
โอเค
ใกล้ๆเลยครับ
โอเค
กอดว่าเราหาเขาโอเคครับ3 2 1กอดกันเลย
โอเคดี อ้อมแบบอ้อมอ้อมอ้อม
กอด
ต้องขยับเข้าไปหา
เข้าไปได้เยอะพอดี
เข้ามาได้
กอดไปเลยติดขา โอเค
ลูกๆหลังไปอบอุ่นจ้า แดดไม่ร้อนเลย
ซ้ายขวาเลยครับมากอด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 หน่อยโอเคครั้งนึง
สลับ
พี่ครับขอแป๊บนึงครับพอดีพี่เข้าเฟซผมหมดเลย
ผมขออีกทีหนึ่งผมกอดด้านนี้อีกทีหนึ่ง
บอสบอส
โอเคครับมา3 2 1
เดี๋ยวเอาใหม่ที่ยังไปกันในของก็ดึง วิดีโอก่อนช่างภาพนี่ออกก่อนนะ วิดีโอทำก่อนเลย
พร้อมกันได้เลย
ไม่ต้องพร้อมแล้วก็ติด
เอาเลย
ติดหมด เอาวิดีโอก่อนเลย
คุณ พี่ขอฝั่งนี้ คุณเป็นเบส เดี๋ยวเราจับดอกไม้ทั้งคู่นะมองหน้ากันแล้วเดี๋ยวจับดอกไม้คู่มองหน้ากันแล้วเดี๋ยวค่อยๆล้มหน้าเข้าหากันหน่อยเอาจมูกจับกันรอสัญญาณนะครับ คุณ ครบหน้านะ คู่นะครับ โอเค พร้อมครับไปค่อยๆ สวยครับสวย โอเค เรียบร้อยครับ เรียบร้อยครับผม
เรียบร้อยครับค่อยๆประคองกันลุกมา เบาๆอบอุ่นและนุ่มนวล โอเคหันมามองกล้องผมด้วยกันอ่ะโอเคไว้น่ะ โอเค
เดี๋ยวใหม่ที่
โอเคครับ
ให้คุณเพ้งให้เจ้าสาวถือให้เจ้าสาวถือก็ได้ครับ
คล้องแขนได้ไหมเอ่ย
อ๋อได้
โอเคจ้าประมาณนี้เลยครับ
โอเค โอเคครับมองกล้องผมนะดีครับ
มันมาจ่ายตลาด เบสเอาไว้ตรงข้อมือดีกว่าถ้าไว้ตรงนี้มันดูแขนเราใหญ่
โอเค พร้อมครับหนึ่งสองสาม เอียงตัวเข้าหากันหน่อยสามเหลี่ยมนิดนึงหันคุณเป้งหันไหล่ซ้ายขึ้นหน้ามานิดโอเคเอาบอกไว้เอาหัวพิงกันเบาๆดีครับ
โอเคไม่ต้องเกรงนะครับมือซ้ายครับแบบซ้าย
มือซ้ายลงกระเป๋าไว้โอเคดีครับ
สบายสบายโอเคครับ
โอเค หันหน้ามองกันทีนึง ก้มมองดอกไม้สักนิดหน่อยยิ้มยิ้มโอเค หันหน้ามองกันคุยกันไปกินอะไรดีนะวันนี้
โอเคครับ
ดี
โอเคเดี๋ยวขอเพื่อนๆเข้านี้
โอเคครับ
หน้ามองตรงนะครับยิ้มนะครับหน้ามองตรงไว้นะ
เสียงปรบมือดังๆอีกสักครั้งเป็นกำลังใจให้กับเจ้าของวันแห่งความรักของเราในวันนี้ คุณเบสและคุณเพ้งนั่นเองค่ะ
เป็นคู่ที่เหมาะสมกันมากๆเลยนะครับ ยิ่งตบดังก็ยิ่งรวยนะครับ อย่างนี้ต้องตบให้ดังขึ้นดังขึ้นนะครับ
บรรยากาศอบอุ่นมากๆนะคะระหว่างที่บ่าวสาวเดินผ่านได้ยินเสียงปรบมือซึ่งเป็นกำลังใจให้แก่บ่าวสาวตลอดเส้นทางนะคะ เช่นกันนะคะทางด้านบนเวที ผู้ใหญ่ด้านบนเวทีก็พร้อมใจกันปรบมือต้อนรับสมาชิกใหม่ของครอบครัวเช่นเดียวกันค่ะ โอ้โหเจ้าบ่าวดูแลเจ้าสาวทุกฝีก้าวจริงๆนะคะ
ก็เป็นการแสดงให้เห็นแล้วนะ